สวัสดีค่ะ พบกับรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ดิฉันวรัญญามอโท รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ รายการของเราออกอากาศทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที และนอกจากจะรับฟังทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็สามารถติดตามรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก รวมทั้งรายการต่างๆของสถานีวิทยุได้ทาง YouTube ช่อง เอ็น NURADIO ด้วยเช่นกันค่ะ คุณผู้ฟังคงเคยได้ยินชื่อประเทศสเปนผ่านหูในหลากหลายรูปแบบกันมาพอสมควรแล้วใช่ไหมคะ แต่ดิฉันเชื่อว่าชื่อของประเทศสเปนในแง่มุมของการท่องเที่ยว น้อยคนนักที่รู้ข้อมูลนี้กัน เพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันเลยนำเอาข้อมูลด้านการท่องเที่ยวที่น่าสนใจของสเปนมาเล่าสู่กันฟังค่ะ ก่อนหน้าที่จะเกิดสถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือภาษาสเปนคือ La pandemia del coronavirus diecinueve จำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางไปเยือนประเทศสเปนในปี สองพันสิบเก้า มีมากถึง แปดสิบสี่ ล้านคน ทำให้ประเทศนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวเป็นอันดับสองของโลก เป็นรองเพียงฝรั่งเศส และมีรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับสองของโลก เป็นรองเพียงสหรัฐอเมริกา ที่น่าสนใจคือจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าประชากรสเปนที่มีประมาณ สี่สิบเจ็ด ล้านคน ซึ่งหมายความว่ามีจำนวนเกือบสองเท่าของจำนวนประชากรทั้งประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ เช่นเดียวกับรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติในปี สองพันสิบแปด สเปนดึงดูดเม็ดเงินจากนักท่องเที่ยวต่างชาติได้ถึง สองจุดสาม ล้านล้านบาท มากกว่าการท่องเที่ยวไทยที่ดึงดูดได้ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท แต่หากถามคนไทยส่วนใหญ่ สเปนอาจไม่ได้อยู่ในรายชื่อจุดหมายปลายทางยอดนิยมในยุโรป เหมือนฝรั่งเศส อิตาลี หรือสหราชอาณาจักร แต่ถ้าถามคำถามนี้กับชาวยุโรป คำตอบที่ได้จะต่างไปเลยล่ะค่ะ เพราะสเปนเป็นหนึ่งในจุดหมายที่นิยมมากสุดในชาวยุโรปด้วยกันเอง เรื่องนี้เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวดิฉันจะเฉลยคำตอบให้ค่ะ ก่อนอื่นมารู้จักกับสภาพภูมิศาสตร์ของประเทศสเปนกันสักนิดนะคะ สเปนตั้งอยู่บนคาบสมุทรไอบีเรีย ทางตอนใต้ของทวีปยุโรป มีขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยของเรา ด้วยความที่เป็นคาบสมุทรทำให้มีทะเลล้อมรอบหลายด้าน เริ่มที่ชายฝั่งตอนเหนือและตะวันตก ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติก ส่วนชายฝั่งตะวันออกและทางตอนใต้ ติดทะเลเมดิเตอร์เรเนียน สเปนจึงเป็นประเทศที่มีชายฝั่งทะเลยาวกว่า สี่พันเก้าร้อย กิโลเมตร ดูจากจำนวนแล้วค่อนข้างเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเป็นทะเลเขตอบอุ่น เนื่องจากได้รับอิทธิพลความร้อนจากทวีปแอฟริกา จึงส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของเมืองในสเปน อบอุ่นกว่าหลายประเทศในยุโรป นอกจากนี้ พื้นที่ส่วนใหญ่ของสเปนยังมีแสงแดดจ้ายาวนานถึงปีละ สองพันห้าร้อยหก ชั่วโมง สูงเป็นอันดับต้นๆของยุโรป และสูงกว่าอิตาลี ซึ่งเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในเส้นละติจูดเดียวกัน เท่ากับว่าแสงแดดในสเปนส่องเฉลี่ยวันละ หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งจะยาวนานเป็นพิเศษในช่วงฤดูร้อน อันนี้ดิฉันขอยืนยันเลยนะว่าที่สเปนในช่วงหน้าร้อนเนี่ยอากาศร้อนมากจริงๆค่ะ เมื่อเทียบกับประเทศในยุโรปตอนเหนือเช่น สหราชอาณาจักร เยอรมนี สแกนดิเนเวีย และตอนเหนือของฝรั่งเศส ประเทศเหล่านี้มีชายฝั่งทะเลที่ลมแรง อากาศหนาวเย็น และท้องฟ้าขมุกขมัว สิ่งที่ผู้คนในประเทศเหล่านี้ล้วนโหยหาก็คือ ชายหาด อากาศอบอุ่น และแสงแดดที่เจิดจ้าแบบสเปนนั่นเองค่ะ สิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับประเทศไทย และประเทศในแถบเส้นศูนย์สูตรนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญของเรื่องนี้ก็คือ สเปนมีครบทุกอย่าง ในระยะทางที่ไม่ไกลจากประเทศในยุโรปด้วยกันเอง พูดง่ายๆคือสำหรับชาวยุโรปแล้ว ถ้าคิดถึงทะเล ที่แรกที่จะคิดถึงก็คือสเปน ทำให้นักท่องเที่ยวสามอันดับแรกที่มาเยือนสเปนในปี สองพันสิบแปด ล้วนมาจากประเทศในยุโรป เริ่มกันที่อันดับหนึ่ง สหราชอาณาจักร สิบแปดจุดห้า ล้านคน อันดับสอง เยอรมนี สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านคน อันดับสาม ฝรั่งเศส สิบเอ็ดจุดสาม ล้านคน โดยในเฉพาะฤดูร้อน ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน ชายหาดของสเปนฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ไล่ลงมาตั้งแต่บาร์เซโลนา บาเลนเซีย อาลิกันเต มาลากา เกาะปัลมาเดมายอร์กา เกาะอีบิซา จะเนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวที่พากันมาอาบแดดและเล่นน้ำทะเล พอรวมเข้ากับปัจจัยด้านค่าครองชีพ ที่เมืองในสเปนจะต่ำกว่าเมืองในยุโรปตะวันตก ทั้งฝรั่งเศสและอิตาลีแล้วเนี่ย เมืองชายทะเลเหล่านี้จึงมีรายได้มหาศาล ทั้งโรงแรม ร้านอาหาร ร้านขายของและบริการต่างๆ รายได้จากการท่องเที่ยวคิดเป็นสัดส่วน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของสเปน แต่สัดส่วนนี้ก็ยังน้อยกว่าสัดส่วนรายได้จากการท่องเที่ยวต่อ จี ดี พี ของไทยที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากทะเลแล้ว สเปนก็ยังมีดีอีกหลายอย่าง เช่น ชายแดนทางตอนเหนือของสเปน ส่วนที่ติดกับฝรั่งเศส ถูกกั้นด้วยเทือกเขาพิเรนีส โดยเทือกเขาที่สูงกว่า สามพันสี่ร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลแห่งนี้ เหมาะจะเป็นแหล่งเล่นสกีชั้นดีในฤดูหนาว นอกจากทะเลและภูเขาแล้ว สเปนมีมรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่า ประเทศนี้มีสถานที่ทางวัฒนธรรมและทางธรรมชาติที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกมากถึง สี่สิบแปด รายการ มากเป็นอันดับสามของโลกรองจากจีนและอิตาลี และเมื่อเรามองย้อนกลับไปในอดีต ครั้งหนึ่งสเปนเคยเป็นมหาอำนาจ เป็นผู้นำชาวยุโรปไปค้นพบกับโลกใหม่คือทวีปอเมริกา และมีประเทศในอาณานิคมมากมาย มรดกจากความมั่งคั่งในยุคทองของสเปน สะท้อนผ่านอาคารบ้านเรือนที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมของสเปนอันงดงามตระการตา และที่สำคัญ สเปนวางตัวเป็นกลางตลอดสงครามโลกทั้งสองครั้ง ทำให้อาคารสวยงามหลายแห่งยังคงอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ สเปนยังมีเทศกาลและวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ที่คนไทยรู้จัก ทั้งเทศกาลปามะเขือเทศหรือลาโตมาตินา ระบำฟลาเมงโกหรือเอลไบเลเดฟลาเมงโก การสู้วัวกระทิงหรือ ลา กอริดาเดโตโรส ไปจนถึงการแข่งขันฟุตบอลลาลิกา ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทั้งหมดถูกเชื่อมโยงด้วยโครงสร้างพื้นฐาน ที่เตรียมไว้พร้อมรองรับการท่องเที่ยวอย่างมีประสิทธิภาพ ในการจัดอันดับขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของ World Economic Forum ในปี สองพันสิบเก้า จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ประเทศ สเปนอยู่อันดับที่หนึ่ง การจัดอันดับนี้ประเมินจากหลายปัจจัย ทั้งทรัพยากรธรรมชาติ มรดกทางวัฒนธรรม รวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐาน ความปลอดภัย และความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม สเปนได้รับคะแนนโดดเด่นในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งทางรถไฟ ทางอากาศ และทางถนน อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากก็คือ สเปนมีเส้นทางรถไฟความเร็วสูงยาวเป็นอันดับสองของโลก เป็นรองเพียงประเทศจีน ด้วยระยะทางกว่า สามพันสี่ร้อย กิโลเมตร รถไฟความเร็วสูงอาเบ ย่อมาจาก Alta Velocidad Española เชื่อมระหว่างเมืองใหญ่ในภูมิภาคต่างๆ เช่น มาดริด บาร์เซโลนา เซบียา บาเลนเซีย ด้วยความเร็วสูงสุด สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีเส้นทางรถไฟระหว่างเมืองที่เชื่อมเมืองใหญ่ๆเข้ากับเมืองเล็กๆอีกที ส่วนในเมืองใหญ่ๆก็มีระบบขนส่งมวลชนทั้งรถไฟใต้ดิน รถราง และรถเมล์รองรับการเดินทาง นักท่องเที่ยวจึงสามารถเดินทางจากสนามบินมายังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้อย่างสะดวกสบาย ผ่านระบบขนส่งที่มีประสิทธิภาพ นอกจากโครงสร้างพื้นฐาน สเปนยังโดดเด่นในเรื่องความปลอดภัย เมื่อเทียบกับหลายประเทศในยุโรป สเปนมีอัตราการก่อการร้าย อัตราอาชญากรรม และคดีฆาตกรรมต่ำกว่ามาก ในขณะที่รัฐบาลสเปนก็ให้ความสำคัญกับความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม มีการควบคุมการบุกรุกพื้นที่ป่าจากกิจกรรมท่องเที่ยวอย่างเข้มงวด จัดการน้ำเสียอย่างมีประสิทธิภาพก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำ ควบคุมการปล่อยมลภาวะในเขตเมืองใหญ่ และให้ความสำคัญกับการกำจัดขยะ จากการจัดอันดับนี้แสดงให้เห็นว่าการที่สเปนดึงดูดนักท่องเที่ยวและสร้างรายได้จนเป็นอันดับสองของโลก ไม่ได้มีเพราะบุญเก่าอย่างทรัพยากรธรรมชาติและมรดกทางวัฒนธรรมเท่านั้น แต่การจัดการที่มีประสิทธิภาพเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมให้สมบูรณ์ และมีระบบโครงสร้างที่พร้อมให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนอย่างสะดวก สะอาดและปลอดภัย คือสิ่งที่สำคัญที่ช่วยส่งเสริมความโดดเด่นของสถานที่ท่องเที่ยว แม้ในขณะนี้ยังอยู่ในช่วงที่หนักหนาสาหัสสำหรับการท่องเที่ยวสเปน เนื่องมาจากการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ด้วยศักยภาพที่มีความพร้อม เป็นไปได้สูงว่าการท่องเที่ยวสเปนจะกลับมาคึกคักได้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากการเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวที่ได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว เข้าประเทศสเปนได้ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้ค่ะ หันกลับมามองที่ประเทศไทย การท่องเที่ยวไทยสร้างรายได้จากชาวต่างชาติสูงเป็นอันดับ สี่ ของโลก ด้วยมูลค่ากว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท แต่ไทยกลับได้อันดับที่ สามสิบเอ็ด ในขีดความสามารถทางการแข่งขันด้านการท่องเที่ยว โดยมีสิ่งที่ต้องปรับปรุงอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ความมั่นคงปลอดภัย รวมไปถึงความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม จึงเป็นสิ่งที่น่าคิดต่อไป หากประเทศไทยต้องการจะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ได้อย่างสเปน จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญอย่างมากกับการพัฒนาสิ่งเหล่านี้ เพราะจากการจัดอันดับในหลายๆด้านของ World Economic Forum มีเพียงด้านเดียวที่ไทยโดดเด่นกว่าสเปน ก็คือราคานั่นเองค่ะ วันนี้จัดเนื้อหามาเล่าให้ท่านผู้ฟังกันแบบจุใจเลยทีเดียวนะคะ จนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้ว พบกันครั้งหน้า ดิฉันจะนำเอาสาระความรู้อะไรมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันอีก ต้องรอติดตามกันนะคะ พบกับรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตกได้ใหม่ ทุกวันเสาร์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ มหาวิทยาลัยนเรศวร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ